ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งนะ นี่จะเป็นเกวียนนะคะ เป็นเกวียนที่เขาใช้กัน ด้านนี้ก็เป็นเกวียนเหมือนกัน แต่ดูโบราณกว่า เป็นเกวียนโบราณนี่ไงเขามีรูปให้ดูด้วย นี่ นี่ก็จะเป็น อันนี้ นี่เหมือนหัวเรือ ที่เอาไว้ตรงหัวเรือ เข้ามาด้านในสุดเลยค่ะของพระราชวัง เราก็จะเห็นเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ค่ะ นี่คือชุด ต่างๆ ที่กษัตริย์ทรงละมั้งเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นผ้าถุง นี่เขามีให้ดูเลยนะว่าใส่ เป็นแบบนี้ โอ้ยเก่ามาก ดูเก่านะ อันนี้โอ้ยอันนี้ยิ่งเก่าเลย ค่ะ อันนี้เป็นเตียง เตียงนอนนะ โอ้เขาจะมีรูปให้ดูด้วยว่าใครเป็นใคร
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะเพียงแต่ว่าแสดง นั่งก็นั่งไม่สบายอะไรก็ไม่สบายแต่ว่า
อันนี้มันจำลองหรือเปล่าหรือยังไง
เออมันจำลองจำลองแต่ของจริงก็คงมีเพราะว่า ไอ้ตัวประสานเองเขาก็ต้องก้าว
ငိုတာလားခံစားရတာတိုက်တိုက်တဲ့ချင်းနဲ့လေသိလားတူဆက်ဆက်လေသိလားတူဆက်ဆက်သိရမလား။